สนับสนุนรายการโดย กรุงไทยแอคซ่าประกันชีวิต นิยามใหม่ของการประกันชีวิต e s t e l a Tour and Travel ทัวร์ฮอกไกโดราคาพิเศษ 55,500 บาท โทร 095 252 8078
ดึกๆแบบนี้บรรยากาศดีๆแบบนี้เราก็คงไม่อยากนอนโรงแรมเฉยๆเนอะ
ครับผม เราต้องออกมาเดินตะละตะแต่กันครับ
ใช่ครับผมและที่เราสองคนมาอยู่ตรงนี้เนี่ยเขาเรียกว่าเมืองฟ่งหวง
ฟ่งหวงครับ
เป็นเมืองโบราณ
จริงๆเราก็เดินมาสักระยะแล้วแล้วก็เห็นแบบร้านรวงต่างๆมากมายมันจะเป็นเมืองโบราณมีร้านขายของต่างๆมากมายแต่ผมติดใจกับร้านนี้ครับพี่
ครับ อ่ะฮะ
เป็นร้านที่แบบเดินผ่านปุ๊บแล้วสะดุดทันทีมันดูแบบ กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กมุ้งมิ้งฟุ้งฟิ้งนะฮะ
ชื่อร้านเลยครับ
ชื่อร้านชื่อว่าเหมี่ยวเสี่ยวช่วย
โอ้โห
<laughs> สำเนียงได้นะสำเนียงได้นะก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูดีกว่านะครับว่าเป็นแบบไหนนะฮะ
เก่งภาษาจีนอะ ไป
ไปครับ
ซ้ายมือซ้ายมือ นี่คืออะไรเปิดด้วย
น่าจะเป็น
เดี๋ยวไปเปิดของเขา
<laughs> ไม่มันเป็นนี่มันเป็นชากระป๋องชาเขาเรียกอะไรนะกระติกชา
<laughs> อ๋อ อันนี้เป็นสบู่
ใช่เหรอ
ใช่อันเนี้ย
Essential Oil อืม
สีมันสวยดีเนอะ
อันนี้ดีอันนี้ดี
เอออันนี้น่าสนใจ
อันนี้น่าสนใจมาก
มันคืออะไรอ่ะ
มันอะไรไม่รู้อะ ครีมหรือเปล่าเยลลี่ อ๋อยมันเป็นชา มันเป็นชาครับ
อ๋อมันเป็นชาที่เขาเอามาทำเป็นแบบทำเป็นเยลลี่แล้วก็ทีนี้คือเขาจะเอาไปผสมกับน้ำร้อนหรือน้ำเย็นก็ได้เวลากินแล้วมันจะแบบออกรสชาติหวานๆคือมันกินสามารถกินได้ทุกเพศทุกวัย
ชาเยลลี่ อ๋อ อ๋อมันเหมือนแบบเป็นแบบชาฟิวชั่นใช่ไหม
โอเคป่ะ
เนี่ยโอเคนะสวยนะ
โอเคไหมครับ
โอเคเลย
ไม่สนใจอ่ะหรือว่าเราจะซื้ออันนี้ไปให้ท่านผู้ชมดี
ก็ดีนะครับ ผมว่ามันมีหลายรสชาติดีอ่ะน่าจะเจ๋งดี
งั้นเดี๋ยวเราไปเลือกไอ้ที่แบบกลิ่นแบบหอมๆหวานๆให้ไหม
เออ ดีไปเลือกกันเลยดีกว่า
ไปครับ ข้างในน่าจะมีเยอะ นี่
อ๋อ
ของเขาตก
อ่าเราก็ได้แล้วนะฮะเลือกมากับมือเลยครับพี่
นี่ ครับผม
ก็เป็นชานะครับมี2แบบด้วยกันก็คือแบบผงแล้วก็แบบเยลลี่
ครับผม
อันนี้ใช้ยังไงครับพี่
คือต้องบอกก่อนเลยนะว่ามีหลายรสมากไม่ว่าจะเป็นมะลิมะนาวสวรสลูกท้อลาเวนเดอร์แล้วก็ว่านหางจระเข้โอ้โหอันนี้คือถ้าเป็นแบบขวดเนี่ยใช้
อ่า โอ้โหใช่ครับผม
ชงผสมกับน้ำร้อนดื่มกันสำหรับผู้ใหญ่ที่ชอบอย่างนั้นนะครับแต่ว่า
อืม ถ้าแบบนี้ก็จะเป็นผงใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผมแต่ว่าถ้าสำหรับเด็กหรือว่ารุ่นไหนก็ได้ที่ชอบอย่างเงี้ยก็แบบเยลลี่
ครับ
เราตักผสมน้ำเย็นก็ได้น้ำร้อนก็ได้ถ้าชอบหวานมากก็ใส่เยอะหน่อย
อ่า
ชอบน้อยหน่อยก็ใส่ อันนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
ชิมแล้วเป็นไงชิมแล้ว
หวานมากหอมมากโอ้
<laughs> หอมนะฮะอร่อย
ครับ
ครับผมนี่ก็มีช้อนเล็กๆด้วยนะฮะแถมมาด้วยอยากรู้ว่าได้ยังไงนะฮะทำไง
ครับผม ไปดูกันเลยครับ
ลุ้นรับของฝากจากต่างประเทศง่ายๆ กับรายการ The First Ultimate เที่ยวสุดโลก เพียงคุณตอบคำถามว่าสถานที่ท่องเที่ยวที่สองหนุ่มพาไปเที่ยวในวันนี้ มีชื่อว่าอะไร พิมพ์ U1 หมู่บ้านโบราณฟงหวง พิมพ์ U2 หมู่บ้านโบราณโจจวง ทราบคำตอบแล้วส่งคำตอบมาที่ 4838323 ผู้โชคดีที่ตอบถูกเป็นอันดับที่ 155 355 และ 455 จะได้รับชาจากสาธารณรัฐประชาชนจีนจำนวน 3 รางวัล คุณสามารถร่วมสนุกได้ตั้งแต่วันที่ 7 กรกฎาคม ถึง 12 สิงหาคม 2559 ประกาศผลผู้โชคดีทาง Facebook The First TV ไทยในสัปดาห์หน้า
ครับขอย้ำนะครับถ้าใครส่ง SMS มามากเนี่ยยิ่งมีสิทธิ์มากเลยนะครับ
ครับ
แล้วก็อย่างที่บอกไปต้นรายการมีรางวัลครับ
อ๋อใช่ที่เราสัญญากันไว้นะครับว่าเป็นรางวัลใหญ่นะฮะพวกเราจะจัดทริปพิเศษนะครับฟรีๆเลยมาจีนนะฮะอยากรู้ว่าทำยังไงไปดูกติกาเลยครับ
เที่ยวสุดโลกแบบฟรีๆ กับ The First Ultimate เพียงคุณดูรายการและร่วมตอบคำถามในรายการ The First Ultimate เที่ยวสุดโลก ให้คุณร่วมโหวตว่าคุณอยากไปเที่ยวที่ไหนในสาธารณรัฐประชาชนจีนมากที่สุด พิมพ์ที1หุบเขาอวตาร พิมพ์ที2ประตูสวรรค์เขาเทียนเหมือนซาน พิมพ์ที3หมู่บ้านฟงหวง ส่งคำตอบมาที่ 4838323 คำตอบใดที่ได้รับการโหวตมากที่สุด จะนำรายชื่อผู้โชคดีที่ส่งคำตอบนั้นมาจับรางวัล เพื่อหาผู้โชคดีที่จะได้รับแพ็กเกจท่องเที่ยวสาธารณรัฐประชาชนจีนจำนวน 2 รางวัล รางวัลละ 1 ที่นั่ง ร่วมเล่นสนุกได้ตั้งแต่วันที่ 12 มิถุนายน ถึง 6 กันยายน 2559 จับรางวัลครั้งที่ 3 ในวันที่ 7 กันยายน 2559 ประกาศผลในวันที่ 11 กันยายน 2559 ภายในรายการ The First Ultimate รวมมูลค่าของรางวัลครั้งที่ 3 ทั้งหมด 2 รางวัล มูลค่า 49,800 บาท ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook The First TV Thai แล้วไปเที่ยวแบบสุดโลกด้วยกันนะครับ
และก็ขอย้ำอีกทีนะฮะกติกาไม่ยากเลยนะครับ
เที่ยวฟรี อยู่ฟรี กินฟรีที่เมืองจีนครับ
ใช่ครับ แบบพวกเราเลยนะฮะ
ครับผม
ครับผม
แล้วก็ท้ายสุดนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะครับ ข้าวไทยตราพันธุ์ดีครับ
Index Living Mall ครับ เครื่องสำอาง Estee Lauder
และเสื้อผ้าหล่อของพวกเรานะครับ เสื้อผ้าแก๊ปครับ ขอบคุณครับ
และก็อย่าลืมนะฮะติดตามโซเชียลเน็ตเวิร์กของ The First Ultimate ด้วยนะครับ
ครับผมแล้วเราก็ยังอยู่ที่จีนกันต่อนะครับ แล้วก็ตอนนี้ขอลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
ท้องฟ้าพื้นดินเปรียบดังสวรรค์มีเธอข้างกายเหมือนได้ขึ้นสวรรค์ไปสู่ดินแดนที่ใจเราฝันค้นพบประสบการณ์กับ The First Ultimate
Amarin Tiwi.